สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องรหัสผ่านในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google เองเออในส่วนของเมลต่างๆ ที่เป็น Gmail Outlook นะครับ Hotmail หรือว่า iCloud นะครับ เพื่อนๆมีการตั้งรหัสผ่านไว้อย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์ในตัวนะครับ High System นะครับเขาได้ทำการทดสอบการเจาะนะครับระบบโดยใช้นะครับการ์ดจอในการช่วย แล้วก็มี hash เก็บค่า เอ็ม ดี ไฟว์ ในการการเจาะระบบว่า password แต่ละชุดนะครับ มีการเจาะยากง่ายแค่ไหน ซึ่งทาง High System เขาได้ทำการสรุปออกมาแล้วว่า password ชุดไหนที่ง่ายต่อการ Hack นะครับ หรือว่าง่ายต่อการคาดเดาเข้าระบบนะครับสำหรับ Table เองที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ จะเป็น High System เขาสรุปออกมาแล้วก็คือ ด้านคอลัมน์ด้านซ้ายสุดที่เป็น number of character ก็คือจำนวนตัวอักษรก็มีตั้งแต่ สี่ ถึง สิบแปด ตัวอักษรที่เขาทำการทดสอบนะครับ แล้วเรามาดูกันคอลัมน์แรกนะครับ ในส่วนนี้ในส่วนของ number only number only คือตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ก็คือกรณีเราตั้ง password เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ กรณีตั้ง password แค่ password เป็นตัวเลขอย่างเดียว สี่ถึงสิบ ตัวอักษร เพื่อนๆจะสามารถโดนแฮ็กได้ทันทีเลยนะครับ ในส่วนนี้ง่ายต่อการง่ายต่อการแฮ็กมากมากๆนะครับ ถ้าถ้าเป็นตัวเลขตั้งแต่นะครับ มีตัวอักษร สิบเอ็ด ตัวขึ้นไปถึง สิบแปด ก็คือตามระยะเวลาเลยก็คือ สอง วินาที ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็สูงสุดถ้าตั้งเป็นตัวเลขหมดเลย สิบแปด ตัวอักษรก็อาจจะโดนแฮ็กภายใน เก้า เดือนนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมา lower case นะครับ lower case letter คืออะไร คือการตั้งตัวอักษรตัวเล็กปกตินะครับ ก็คือเป็นการพิมพ์ปกติเลย ไม่ว่าจะเป็น A B C D นะครับ ที่เป็นตัวตัวเล็กปกติก็คือแบบนี้นะครับ กรณีตั้งผสมกันนะครับ สี่ถึงเจ็ด ตัวก็คือเป็นตัวเล็กหมดนะครับ มันก็จะโดนแฮ็กได้ทันที แต่ถ้าตั้งเป็น แปด ตัวก็ตามคอลัมน์เลย อาจจะโดนประมาณ ห้า วินาที ไล่ลงมาก็ สอง นาที ห้าสิบแปด หนึ่ง day สาม week นะครับ ตามตัว character ไล่ลงมา แต่ถ้าเป็น upper and lower case นะครับ upper คืออะไร คือตัวอักษรใหญ่นะครับ กรณีเราตั้ง password นะครับ ในส่วนนี้ upper กรณีตั้งเป็น password ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ สักครู่ กรณี upper คืออักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวขอเปิดนิดหนึ่งเดี๋ยว scroll down ลงมานิดหนึ่งจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ในส่วนของ upper นะครับ upper คืออักษรตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่นะครับ A ถึง Z เหมือนกันมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นการผสมตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ถ้าเป็น สี่ถึงหก ตัวสามารถโดนแฮ็กได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็น เจ็ด ตัวมาถึง สิบ ตัวมันก็จะมีระยะ ยี่สิบห้า วินาที ยี่สิบสอง วินาที สิบเก้า ชั่วโมง หนึ่ง หนึ่ง เดือนนะครับ ไล่ลงมาสำหรับใครตั้งแบบ สิบสอง ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กผสมกัน สิบสอง ตัวนะครับ อาจจะใช้เวลา สามร้อย ปี อันนี้ก็ค่อนข้าง security ดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาเป็นอะไร number upper and lower case ก็คือเป็นการผสมตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขเข้าไปนะครับ กรณีเป็น สี่ถึงห้า ตัวมันก็จะสามารถแฮกได้ทันที แต่ถ้าเป็น หกถึงสิบ นะครับ ก็ระยะเวลาสูงสุดก็นะครับ เจ็ด เดือน แต่ถ้าเป็นมากกว่า สิบสอง ตัวที่ผสมกันนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สองพัน ปีนะครับ ในส่วนนี้ก็ไล่ลงมา แต่ถ้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ในการตั้งรหัสผ่านเข้าระบบต่างๆ ก็คือมี number upper and low lower case ก็คือตัวเล็กไอตัวเลขตัวเล็กนะครับไอตัวใหญ่แล้วก็ตัวตัวเล็ก แล้วก็มี symbol เข้ามาด้วยนะครับ ถ้ากรณีเป็น สี่ถึงห้า ตัว มันก็จะสามารถโดนแฮ็กได้ทันทีเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ไล่ลงมา ซึ่งระบบต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับ เขาจะให้บังคับเป็น number ตัวนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ตัวนี้ก็คือ number upper lower letter symbol ตัวนี้ ซึ่งส่วนมากเขาจะแนะนำที่ประมาณ สิบสอง ตัวนะครับ ในส่วนนี้ สิบสอง ตัวก็คือผสมกัน อย่างที่ผมบอกก็คือในส่วนของ lower ก็คือเป็นตัวเล็กมี ยี่สิบหก ตัวนะครับ upper ก็คือ ยี่สิบหก ตัว number ก็มี ศูนย์ถึงเก้า ก็คือ สิบ ตัว แล้วก็ symbol นะครับ symbol ก็จะมี สอง ชุดนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาทำการใส่ในส่วนของตัว password ซึ่งมันจะผสมกันก็แนะนำว่าให้ใส่มากให้เป็นประมาณสัก สิบสอง ตัวนะครับ หรือ สิบ ประมาณสัก สิบเอ็ด ตัว สิบสอง ตัวในการตั้งรหัสผ่านไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Gmail Facebook ไอ จี นะครับ หรือว่า Outlook ต่างๆนะครับ Hotmail ต่างๆอันนี้เพื่อนผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการตั้งรหัสผ่านที่แบบผสมกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเว็บ Nice Have System นะครับ ค่อนข้าง เป็นเว็บเกี่ยวกับด้านเรื่องของ Security เขาได้ทำการสรุป พวก password ต่างๆออกมา เพื่อนๆก็อย่าลืมปรับพวกรหัสผ่านต่างๆของเรานะครับ ให้มีความ complex password นะครับ ก็คือมีตัวเลขตัวใหญ่อักขระพิเศษผสมกันนะครับ ก็ประมาณสัก สิบสอง ตัวก็กำลังดีนะครับ ในส่วนนี้ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆสำหรับการเล่าสู่กันฟังนะครับ ในส่วนของ ตัวนะครับ password ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือ สองห้าหกห้า ว่าเพื่อนๆควรจะตั้งอย่างไรนะครับ โดยที่เพื่อนๆไม่ อย่าทำการตั้ง password ที่เป็น password แบบง่ายๆนะครับ ไม่งั้นจะเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เฮียเอกขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ